ที่นี่ก็จะเป็น รถราชรถบุษบกนะคะ จะมี 9 คันค่ะ จังหวัดเชียงรายก็เคยมีความรุ่งเรืองนะคะ ใน อาณาจักรล้านนาตั้งแต่อดีตนะคะ โดยมีศิลปะวัฒนธรรมที่โดดเด่นนะคะ เทศบาลนครเชียงรายก็เน้นที่จะให้เชียงรายเป็นเมืองวัฒนธรรมในแนวทางของวิถีพุทธ ซึ่งเชียงรายเองก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่มากมาย ซึ่งประชาชนก็ให้ความเคารพบูชานะคะ จึงได้สร้างราชรถบุษบก 9 คัน เพื่ออัญเชิญพระพุทธรูปมาแวดเวียงเนื่องในโอกาสปีใหม่ของทุกๆปีเพื่อความเป็นสิริมงคลกับพี่น้องชาวเชียงรายค่ะ คันนี้จะเป็นราชรถศิลปะลำพูนนะคะ ส่วน ราชรถนี้ก็จะเป็นราชรถของศิลปะน่านค่ะ ราชรถศิลปะแม่ฮ่องสอนค่ะ ราชรถศิลปะลำปางค่ะ เป็นราชรถศิลปะพะเยานะคะ ราชรถศิลปะลำพูนค่ะ ราชรถศิลปะเชียงรายค่ะ ราชรถศิลปะเชียงใหม่ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นราชรถศิลปะแพร่ค่ะ